เกษตรกรการโอนเงินรอบแรกของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินคาดการตัวเลขสูงถึง แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน เหนือกลางอีสานใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินก่อนติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันกับไทยพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนหลายท่านก็ยังคงรอคอยความชัดเจนและความคืบหน้า การจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า จ่ายเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท โอนเงินสด โอนตรงเข้าบัญชีธนาคาร ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ ที่โครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ยังคงเดินหน้าต่อ แม้จะมีการเปลี่ยนนะคะ คณะรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรชุดใหม่ แต่ก็ยังถือว่าการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนานั้น ยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งเน้น และให้ความสำคัญโดยเฉพาะราคาข้าวที่ตกต่ำณปัจจุบันนี้หากมีการพิจารณาจ่ายเงินรอบแรกในครั้งนี้ คาดการตัวเลขว่าผู้ที่จะได้รับเงินสูงสุดถึง แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คน เนื่องจากรัฐบาลนะคะได้เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน เป็นวันสุดท้ายในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และก็มีอีกหลายจังหวัดนะคะที่ยังไม่สามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเสร็จแต่ในกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินโอนตรงจากธกสนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชน ก็คือเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้ว ตัวเลขณปัจจุบันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน แต่ส่วนภูมิภาคไหนจะได้รับเงินก่อนนั้น อันนี้ต้องรอในส่วนของอนุฝ่ายผลิต และนบขในการพิจารณาข้ออนุมัติจ่ายก่อน เสร็จแล้วธกสก็จะจัดตารางการโอนเงินคาดการณ์ว่านะคะทางด้านกระทรวงเกษตรหรืออธิบดีกรมการข้าว จะมีการนัดประชุมด่วนในโครงการนี้ราวๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ซึ่งจะมีการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเร่งด่วน เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการเพาะปลูกข้าวนาปีนะคะ และอีกทั้งก็มีการเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีแล้ว หากนาปังยังไม่สามารถเคาะจ่ายได้เก่งว่าจะไปทับซ้อนกับกลุ่มของนาปี ดังนั้นนะคะ การรวบรวมตัวเลขเพื่อเตรียมจัดสรรเงินในส่วนนี้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ก็ได้เตรียมเงินสูงสุดถึง เจ็ดพัน ล้านบาท ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ แต่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มีการจัดมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกร โดยเฉพาะการลดราคาปุ๋ย และการควบคุมราคาปุ๋ยให้อยู่ใน ราคาที่ลดลงจากปัจจุบันนี้ เนื่องจากณปัจจุบันนี้วัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือเป็นปุ๋ยนะคะยาปราบศัตรูพืชหรืออุปกรณ์ต่างๆทางด้านเกษตรมีราคาที่ค่อนข้างสูงทำให้สวนทางกับราคาข้าวที่ตกต่ำหากต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่สามารถควบคุมได้จะถือว่าเป็นภาระสำคัญของเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างมากดังนั้นหากรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์นะคะอยากจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา นอกเหนือจากการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วท่านจะต้องพิจารณาโครงการและมาตรการสำคัญในการควบคุมราคาปุ๋ยในส่วนนี้หากท่านควบคุมได้นะคะจะถือว่าเป็นการลดภาระของชาวนาได้เป็นอย่างมากเนื่องจากและปัจจุบันนี้การส่งออกข้าวของประเทศไทยนะคะก็ลดลงอีกทั้งทางด้านประเทศอินเดียก็กลับมาส่งข้าวอีกครั้งหนึ่งหากมีคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นราคาข้าวก็ยิ่งจะตกต่ำไปมากกว่านี้ดังนั้นจึงถือว่าเป็นภาระสำคัญนะคะที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและก็รัฐบาลจะต้องมุ่งเน้นแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนอกเหนือจากการพิจารณาโครงการการจัดสรรงบประมาณโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรในเบื้องต้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุดณปัจจุบันนี้นะคะทางด้านนายกสมาคมชาวนาไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์เองก็พยายามทวงถามไปยังกระทรวงเกษตรบ้างอธิบดีกรมการข้าวบ้างถึงในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือว่าจะสามารถดำเนินการเคาะอนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้วันไหนเนื่องจากหลายพื้นที่ก็ได้รับประสบปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วม หากได้งบประมาณในส่วนนี้ก็จะถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะอันนี้คือความคืบหน้าเบื้องต้นหลายๆภาคส่วนเองก็พยายามผลักดันในโครงการนี้เป็นอย่างมากดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่รอติดตามอยู่ณปัจจุบันนี้อยากทราบว่าวันไหนจะได้รับเงินไร่ละพันณปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนว่าเป็นวันไหนเมื่อไหร่รอติดตามการประชุมนัดพิเศษของครม.ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะหากมีการประชุมและมีการหยิบในส่วนของโครงการไร่ละพันเข้าพิจารณาเราถึงจะทราบได้ว่าการโอนเงินจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนจะกำหนดวันและรายละเอียดอย่างไรไม่อยากพลาดข่าวสารรอติดตามช่องนี้ไว้กดติดตามไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุก